โอเค เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะผมอยู่กับ MRGullit นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Team Fortress 2นะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผม วันนี้เนี่ยผมมาแบบว่ามีแบบแถลงการณ์นิดนึงนะครับผมสำหรับวันที่ 28 ถึง 23 นะครับผมผมขออนุญาตงดลงคลิปแล้วก็ live stream เกมนะครับผม พอดีว่าในช่วงเวลา 6 วันนี้เนี่ยผมต้องซ้อมแล้วก็แข่งวิโครงงานวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับผมก็เลยแบบว่า คงไม่มีเวลานะผมแบบว่ามานั่งตัดคลิปอัดคลิปแล้วก็ live stream ในพวกนี้นะครับผม แต่ว่าตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 22 เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาพักหรือว่าเวลาที่มีพออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะมานั่ง live stream แทนนะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ลงเป็นคลิปนะ พอดีว่าอัดคลิปเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับผมในการตัดแล้วก็ในเวลาอัดพวกเนี้ย มันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับผม แต่ live stream เนี่ยผมคิดว่าถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงแทนนะกันนะภายใน 5 วันนี้นะผม ตั้งแต่วันที่ 18 วันนี้เนี่ยวันเสาร์เลยจนถึงวันที่ 22 นะตรงกับวันพุธนะครับผม 18 19 20 21 22 5 วันนะครับผมส่วน 23ตรงกับพฤหัสผมต้องแบบว่าไปแข่งนะครับผมของวันวิทยาศาสตร์นะครับผม ก็เลยแบบว่า กลัวแบบช่องมันจะร้างไงแล้วก็แบบกลัวคนจะแบบโวยวายว่าทำไมไม่ลงคลิปไม่ลง live stream พวกนี้นะครับผม ผมก็เลยแบบว่าทำคลิปนี้เพื่ออธิบายว่าทำไมว่าไม่ลงคลิปกันหรือว่า live stream นะครับผม แต่ว่าภายในวันที่ 18 ถึง 22 เนี่ยถ้าเกิดว่าผมมีเวลาว่างที่บอกนะผมจะมาลง live stream แทนนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงแต่เพียงเท่านี้นะผมมาแถลงการณ์นิดๆหน่อยๆนะครับผมโอเคแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ